สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พาทุกท่านมาดูแปลงนาข้าวที่เราตัดผ่านไปแล้ว3วันนะครับ3วันนะครับตอนนี้ถอดออกมาหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นที่ตัดสั้นๆมากนะครับแล้วก็ต้นที่ มันไม่ยอมถอดนะครับตอนนี้นะครับก็เริ่มถอดออกมาหมดแล้วนะครับจะให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ในจุดนี้ หลังจากตัดผ่านไป1วันเนี่ยในจุดนี้โดนน้ำท่วมหมดเลยนะครับท่วมมิดเลยผมพาทุกท่านดูในคลิปก่อนๆนะครับ คือน้ำท่วมหมดเลยบางต้นนี้กำลังถอดก็ไม่มีปัญหาแต่บางต้นเนี่ยคือมันยังไม่ถอดด้วยซ้ำแต่โดนน้ำท่วมมันก็เลยทำให้ต้นข้าวชะงักนะครับไม่ยอมถอดณตอนนี้นะครับ ในจุดที่โดนน้ำท่วมถอดออกหมดแล้วนะครับแต่นะครับ น้ำเนี่ยผมเพิ่งปล่อยออกได้หมดในวันที่2นะครับวันที่2ก็คือคลิปเมื่อวานนี้นะครับ ในจุดนี้ก็เริ่มทำการถอดก็เหมือนกับว่าเพิ่งถอดผ่านไปได้1วันเท่านั้นเองนะครับเนี่ยมาดูนะครับต้นข้าวที่ ผม ตัดเนี่ยมันสั้นมากเลยเห็นไหมครับเนี่ยอยู่แค่ระดับประมาณ ครึ่งข้อนิ้วมือนะครับครึ่งข้อนิ้วมือนะครับแต่มันก็เริ่มถอดออกมาแล้วนะครับ คือแบบนี้ไม่มีปัญหานะครับถ้าหากว่าน้ำแห้งนะครับมันก็ถอดออกมาแล้ว การตัดข้าวนะครับ แต่ละจุดแต่ละแปลงนาทุกที่ ขึ้นอยู่กับสภาพน้ำและก็วัชพืชนะครับการตัดสั้นตัดยาวนะครับ ถ้าหากวัชพืชมันเยอะนะครับจำเป็นต้องตัดให้มันสั้นนะครับก็ต้องตัดนะครับตัดให้เหลือแต่ โคนเหลือแต่ตอนะครับ ก็จำเป็นขนาดนั้นก็ต้องตัดขนาดนั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกพื้นที่จะตัดเสมอกันนะครับแต่ละแปลงนาเนี่ยตามความเหมาะสมนะครับตามความเหมาะสมกับ ต้นข้าวของเรานะครับ อย่างของผมเนี่ย ในจุดที่มันขึ้น สวยๆผมก็ตัดในระดับสูงเหมือนกันนะครับ ในระดับนี้ประมาณ10เซนได้นะครับบริเวณนี้ ระดับ10เซนได้ ก็ถอดออกมาหมดแล้วนะครับ ในจุดนี้โดนน้ำท่วมหมดในวันนั้นนะครับตอนนี้ถอดออกมาก็ประมาณ ก็เหมือนกับข้าวเพิ่งถอดได้1วันประมาณนั้นนะครับ ก็คือประมาณ1เกือบ1ฝ่ามือหรือ1คืบมือนะครับสูงสุดแต่บริเวณนี้นะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณเกือบฟุตหนึ่งนะครับ3วันนะครับ ประมาณเกือบ1ฟุตนะครับ เนี่ย ให้ดูก่อนนะครับ3วันเนี่ยเกือบ1ฟุตนะครับ ตั้งแต่จุดนี้นะครับขึ้นมาเนี่ย คือถอดออกมาแล้วเกือบ1ฟุต ประมาณนั้นนะครับ ในจุดที่มันถอดออกมายาวกว่านี้ก็มีนะครับฟุตกว่าๆก็มี3วันนะครับ โดยรวมแล้วนะครับ ใช้เวลา3วัน เราก็จะเห็นกับข้าวของเราที่เราตัดเนี่ยกลับมาเหมือนเดิม ในจุดที่ถอดช้าก็มีนะครับ ถ้าหากข้าวเรามันต้นใหญ่แล้วแตกกอแล้วเนี่ยมันจะแตกช้าหน่อย ถ้าหากเราตัดสั้นนะครับ ในจุดนี้ทุกท่านจะได้สังเกตเห็นว่าผมยังไม่ได้ปล่อยน้ำเข้าเลยนะครับ ก็เนื่องจากเรื่องปัญหาเรื่องน้ำนะครับ เนี่ยน้ำที่อ่างนะครับ ที่อ่างเก็บน้ำนะครับ ก็ให้เขานะครับ ผมก็ไม่ใช้นะครับ ปล่อย เพราะว่าเราไม่เดือดร้อน เท่าไหร่ในปีนี้นะครับ ก็ปล่อยให้เขาใช้ ส่วนน้อยนะครับที่ผมจะได้ใช้ในจุดนี้ ผมก็ทำการสูบจากด้านบนนะครับโซลาร์เซลล์ ในบริเวณนี้นะครับ ก็ถอดกันออกมายาวหมดแล้วนะครับ ตามสภาพกำลังสวยเลยนะครับให้ดูแบบ ระดับ ยอดข้าวที่มันโผล่ออกมานะครับ ระดับใบข้าวนะครับ คือตอนนี้ถอดออกมา น่าจะทุกต้นแล้วนะครับ แปลงนี้ผมกำลังปล่อยน้ำเข้านะครับ กำลังจะเริ่มปล่อยน้ำเข้า จุดนี้นะครับเห็นไหมครับกำลังเริ่มมีน้ำ ผมเพิ่งสามารถจะปล่อยน้ำเข้าได้ในวันที่3เอง เพราะว่าวันแรก จุดที่ผมขังน้ำไว้ระดับ สูงเพื่อที่จะมาปล่อยใส่แปลงนี้ มันดันแตกทะลุนะครับ น้ำไม่อยู่นะครับ ก็ต้องได้สูบน้ำเข้าใส่แปลงนั้นใหม่นะครับ ก็ใช้เวลา2วันนะครับ วันนี้ก็เริ่มจากจุดด้านบนนะครับ ด้านบนเนี่ยน้ำพอแล้วระดับน้ำพอแล้วแปลงบน ส่วนแปลงนี้เพิ่งปล่อยเข้านะครับ คิดว่าคืนนี้น่าจะพอนะครับ แล้วก็วันพรุ่งนี้น่าจะเริ่มทำการตัด แปลงด้านบนนะครับ เป็นมะลิ105นะครับ ส่วนแปลงนี้ก็รอดูผลงานต่อไปนะครับ สำหรับแปลงที่เราตัดผ่านไปนะครับ ตอนนี้3วันแล้วนะครับ ก็ถือว่าออกมาน่าดูมากนะครับกำลังสวยเลย ตามที่ทุกท่านได้เห็นด้วยสายตาน่าจะเห็นใบข้าวนะครับ ใบข้าวเนี่ย ปกคลุมหมดเลย ถามว่ามันจะตายไหมข้าวมันจะเกิดไหมไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่ามันแทงทะลุออกมาหมดแล้วนะครับ เราดูในจุดที่สูงก็จะเห็นเป็นแบบนั้นนะครับ แต่ถ้าหากดูในระดับต่ำนะครับ คือเราจะมองเห็นใบข้าวทั้งนั้นนะครับ มันแทงโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร โอเคครับ ไว้ติดตามกันดูในคลิปหน้านะครับ วันที่ 4 มันจะถอดออกมายาวขนาดไหนนะครับ จะพาทุกท่านมาติดตามดูนะครับ แล้วก็พร้อมกับ น้ำที่เราปล่อยให้ท่วมแผลข้าวนะครับ ในวันที่ 4 นะครับ ว่าจะพืชมันถอดออกมาหรือยังนะครับ เดี๋ยวติดตามกันดูในพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ